ชาวบ้านทำพิธีเซ่นไหว้ศาลปู่ตา หลังฤดูเก็บเกี่ยวข้าว ขอหวยแห่นำเลขคางไก่เซ่นไหว้ ไปลุ้นเฮง สวัสดีค่ะ วันนี้ช่อง สาม เอ ก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ หลังฤดูเก็บเกี่ยวนะคะ ชาวสุรินทร์จะ นำของเซ่นไหว้ไปไหว้ศาลปู่ตาประจำหมู่บ้านนะคะ แล้วก็ได้เลขเด็ดกลับไปลุ้นด้วยนะคะ ที่บริเวณศาลปู่ตาของหมู่บ้านแกตำบลหนองขวาวอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะคะ ได้มีชาวบ้านจำนวนมากนะคะ นับร้อยคนเลยนะคะนำสิ่งของมาเซ่นไหว้ศาลปู่ตา เป็นศาลเก่าประจำหมู่บ้านนะคะ หลังเสร็จฤดูเก็บเกี่ยวนาข้าวนะคะ เป็นประจำทุกปีนะคะ ชาวบ้านเขาจะทำกันทุกๆปีนะคะ แม้ปีนี้ผู้คนที่มาร่วมงานอาจจะบังตาไปบ้างนะคะ แต่ก็ มีมานะคะ ถือว่าเป็นจารีตประเพณีปฏิบัติกันมาอย่างช้านานแล้วนะคะ นายบุญมานารีอายุ เจ็ดสิบหก ปีนะคะ ซึ่งเป็นปราชญ์ประจำหมู่บ้านนะคะ บอกว่า วันที่ ทำบุญวันนี้นะคะ ถือเป็นฤกษ์งามยามดีตรงกับ เดือนข้างขึ้นห้าค่ำเดือนสิบสองนะคะ ตรงกับวันอังคารของทุกๆปีนะคะ ที่จะพาพี่น้องชาวบ้านนำสิ่งของมาเซ่นไหว้ เจ้าปู่กันเป็นประจำไม่เคยขาดนะคะ โดยได้นำบั้งไฟสองบั้งนะคะ แล้วก็ไก่ห้าสิบหกตัวนะคะนำมาเซ่นไหว้ หลังจากเซ่นไหว้เสร็จนะคะ ชาวบ้านก็จะนำคางไก่มาดูกันว่าคางไก่ของแต่ละคนสวยหรือแข็งแรงแค่ไหนนะคะ ถ้าสวยและแข็งแรงก็แสดงว่าบ้านนั้นมีความสุข จะไม่เจ็บไม่ไข้นะคะ ถ้าหากคางไก่บ้านไหนผอมและไม่สวยจะทำให้บ้านนั้นไม่มีความสุขไม่สบายนะคะ ซึ่งเป็นความเชื่อ ของแต่ละบุคคลนะคะ เป็นความเชื่อตามโบราณกาลที่ผ่านมานะคะ โดยไก่ที่นำมาเซ่นไหว้ในวันนี้นะคะ ขอหวยได้เลข ห้าหกนะคะ ไปตีเป็นเลขเด็ดนะคะ แล้วก็จะนำเป็นเสี่ยงโชคนะคะ โดยตัวเลขดังกล่าวเป็นตัว จำนวนไก่ที่นำมาเซ่นไหว้นะคะ ห้าสิบหก ตัวนะคะ บางคนก็บอกว่า สองห้าหก นะคะ ดูแล้วโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เลขเด็ดการเซ่นไหว้ศาลปู่ตานะคะ เป็นพิธีกรรมของชาวบ้านนะคะ สวัสดีค่ะ